สอง
สวัสดีครับ ก็วันนี้ พบกับคลิป limited ให้คันหนึ่งนะครับ คลิปเด็ดเลย อันนี้คือคลิปพิเศษนะครับ วันนี้มารีวิว ลูกค้าสั่งทำคาเฟ่นะครับ ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ พอดีซื้อรถเดิมๆจากทางร้านแล้วก็ สั่งให้เราจัดทรงคาเฟ่ให้คือจัดให้ตามงบครับ ก็ดูสภาพ ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่ทำคาเฟ่นะครับ ก็คันนี้ลูกค้าซื้อรถจากทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งทำเพิ่มมา สีก็ยังเป็นใช้สีเดิมที่เราเก็บงานตั้งแต่ทีแรกนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ คือว่าที่เราจะมาจัดทรงใหม่ก็คือมีแฮนด์มีเบาะแล้วก็คันนี้ลูกค้าสั่งโช้คเพิ่มนะครับ เป็นโช้ค YS ตัวแท้นะครับ ลูกค้าบอกจัดเต็มมาเลย ก็จัดให้ตามงบนะครับ ก็ค่าแรงอะไรเราไม่ได้คิดแพงนะครับ คือซื้อรถจากทางร้านแล้วก็จ้างให้เราทำได้เลย เรื่องทำคาเฟ่นะครับ ถ้าอยากจัดทรงลูกค้าอยากจัดทรงได้ทรงแบบนี้เลย คือต้องเข้าใจด้วยครับตามงบคือ ของบางชิ้นบางคนลูกค้าหาแบบมาแล้วทีเนี้ย แค่ซื้อของก็เป็นแสนแล้วนะครับ บางคันจะให้ตามแบบแล้วก็จะให้เราจัด 4-5 หมื่นมันจัดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจัดอยู่ในงบของเราเนี่ยในงบทางร้านเนี่ยคือเรากำหนดเองให้หมดคือลูกค้าจะได้ทรงคาเฟ่แบบนี้แหละ แต่ว่าอะไรอาจจะ มีเพิ่มมานิดหน่อยทางร้านซื้อให้ถ้าจะเอาของแท้หรือว่า เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับ ราคามันจะพุ่งเกินไป ส่วนคันนี้ก็ จบไปในงบ 55,000 บาท รวมทั้งรถพร้อมส่ง รวมส่งให้ด้วยนะครับคันนี้ 55,000 บาท คือเก็บรายละเอียดทั้งคันเลยนะครับคันนี้ เก็บให้ใหม่หมดสีเครื่องสีอะไร คือทำใหม่หมดยางหน้าหลังอะไรคันนี้มันมาอย่างนี้อยู่แล้วสวยเลย ก็เดี๋ยว มาฟังเสียงเครื่อง อันนี้ไม่ต้องฟังเสียงเครื่องดูรายละเอียดก็พอแล้วเพราะรถลูกค้าเขาจะไปส่งลูกค้าวันนี้ครับ ก็คือจะเตรียมจัดส่งแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้สำหรับลูกค้าอยากจัดทรงคาเฟ่นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ มาดูรายละเอียดได้เลย คืออันนี้คือตามงบร้าน คือเราจัดให้อยู่ในวงเงินที่งบร้านกำหนดนะครับ ก็ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากได้ของแต่งเพิ่มมาก็สั่งมาได้ เราใส่ให้ฟรีนะครับ อย่างลูกค้าอยากได้ของแต่งอะไรอะไรก็สั่งมาเอง ลูกค้า เจ้านี้เขาก็สั่งมาเองเป็นบางชิ้นนะครับเขาก็เรามาเราก็จัดการใส่ให้ไม่มีปัญหา ก็ประมาณนี้คันนี้เป็นคลิปพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ชอบจัดทรงคาเฟ่นะครับ ก็มีประมาณนี้โอเคขอบคุณมากครับ
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.